วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอกชาติชายศรีสุราช ผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนกองทัพน้อยที่สอง ร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้โดยมีนายสยามศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีณศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา